ไม่หลับไม่นอนกันเหรอ หึ ฮัมโมไม่หลับไม่นอนเหรอลูก ไม่ง่วงนอนเหรอ ไม่ง่วงนอนเลยเหรอ หืม กินไม่ได้หรอกลูก แม่กินขนม มันคือขนมของคนค่ะลูกไม่ใช่ขนมของหมา รู้ไหมคะ หมากินไม่ได้ หมากินไม่ได้ค่ะ นู่นขนมน้องหมาอยู่นู่น ขนมหนูอยู่นู่นหน้าบ้านหน้าประตูบ้านหนู หืม